ครับผมครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องสุภทุกคนนะครับเมื่อนี้ออกโกกระนำแนวทางหวยรัฐบาลไทยมาฝากนะครับรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ หวยรัฐบาลไทยวันพฤหัสบดีที่หนึ่งกุมภานะครับ งวดนี้ออโก้มารุ่นวิ่งศูนย์ นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สามตัวสามศูนย์สองหนึ่งศูนย์ห้าห้าศูนย์แปดเม็ดเดียวศูนย์สอง นะครับสำหรับหวยรัฐบาลไทยออโก้วันนี้มีแค่สามเม็ดนะนะครับผมต่องวดนะครับเนาะแล้วก็มีชุดเดียวนะครับ ก็คือลูดวิ่งศูนย์เม็ดเดียวศูนย์สองอ่ะก็งบถึงก็เอาสามเม็ดนะครับเนาะ ก็สามตัวก็ตามไปเลยนะครับผมสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ออกโก้ชอบศูนย์ สอง ศูนย์ ห้าแล้วก็ศูนย์ แปดอ่ะเนาะสำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมก็ ขอให้ทุกคนโชคดี มีชัยทุกท่านนะครับจะวิ่ง จะเจาะเม็ดเดียวสามตัวสองตัวก็อยู่ที่พี่น้องเลือกเลยนะครับผมเนาะสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับชอบก็จัดนะครับไม่ชอบมองข้ามมันไปได้เลยเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของออโก้นะครับ ก็หวังว่าจะปังแล้วกันนะครับผม ก็แน่นอนแหละว่าออโก้ก็หนักไปที่ศูนย์ สอง นะครับแต่ก็รุ่นวิ่งศูนย์เนาะอ่ะนะครับผม ก็ตามนี้แหละสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยไม่มีข้อมูลอะไรเยอะหรอกนะครับออโก้ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันดังตัวไหนมันอั้นไม่รู้นะครับผมแล้วก็ จัดได้ก็จัดนะครับผมเนาะจัดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่า ก็ตามนี้เลยสำหรับสายรัฐบาลไทยนะครับผมก็ แน่นอนว่า ออโก้นี่มีแนวทางหลากหลายนะครับไม่จะเป็นนอยลาวหุ้นอ่ามีหมดนะครับผมแต่ตัวนี้คือรัฐบาลไทยเนาะอ่านะครับผมชอบจัดนะครับ ไม่ชอบก็มองข้ามไปเลยเนาะอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับผมสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทย นะครับ ของวันพฤหัสเนาะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับอ่าขอให้ปังๆเนาะนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ ส่วนพี่น้องที่อยากได้หวยหุ้นอยากดูแนวทางหวยหุ้นฮานอยลาวก็ไปเอาในกลุ่มไลน์นะครับไปดูในกลุ่มไลน์เนาะอ่ะยิง คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับอ่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับผม งวดนี้สำหรับรัฐบาลไทยก็คอยปังละกันเนาะอ่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มี สั้นๆประมาณนี้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับนะไม่มีอะไรพูดเยอะหรอกเนาะเพราะว่า อ๋อก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรมันดังอะไรมันอั้นไม่รู้แหละนะครับอ่ะจะได้จัด จัดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะอ่ะ สำหรับรัฐบาลไทยมีแค่นี้เลยนะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ติดตามให้ก็ด้วยนะครับผมเนาะอ่ะเราเจอกันใหม่ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ